สวัสดีครับพี่โทนี่นะครับมาจากเพจเจ้าบารอลครับผมเป็นผู้ปกครองของน้องๆนะครับเป็นคนดูแลน้องๆนะครับรักเหมือนลูกเหมือนหลานเลยทุกคนเลยครับผม ครับเริ่มจากตัวแรกเลยนะครับนี่พี่บารอนนะครับเจ้าของเพจของเรานะครับน้องเป็นสกอตติชโฟลด์นะครับอายุสี่ขวบกับสองเดือนแล้วนะครับเป็นเด็กผู้ชายนะครับทำหมันเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนี่น้องบุรินนะครับฉายาที่แฟนๆตั้งให้คือน้องแมวสีนะนี่จมูกแบนๆน่ารักนะน้องเป็น American Shorthair ผสม exotic ครับอายุสองขวบกว่าแล้วนะครับคนต่อไปนู่นเจ้าหญิงของเราเป็นน้องเบลนี่คนนี้นี่ประวัติค่อนข้างโชกโชนนะครับพี่เก็บมาเลี้ยงนะเพราะน้องเนี่ยโดนน้องหมาไล่กัดจากหน้าเซเว่นคนสุดท้องเนาะน้องเป็นหมาครับชื่อน้องแบรี่ครับเป็นปอมนะครับเป็นปอมทอยตัวเล็กๆนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยทำเพจเพราะว่าพี่อยากจะเก็บประวัติเพราะว่าตอนนั้นน่ะพี่บารอนเนี่ยเขาเป็นแมวป่วยซึ่งคุณแม่ของน้องบารอนเนี่ยเขาเป็นแมวป่วยเขาติดเชื้อบิดตอนตั้งท้องอะครับก็เลยทำให้ต้องผ่าคลอดฉุกเฉินนะครับแล้วก็ไม่ได้กินนมแม่เพราะว่าแม่เนี่ยมีเชื้อบิดต้องอยู่ในตู้อบแล้วคลอดก่อนกำหนดตัวตอนที่คลอดออกมาเนี่ยประมาณเหมือนลูกหนูเลยครับเป็นเชื้อราคือไม่ได้เป็นสีขาวอย่างนี้เลยเป็นเชื้อราทั้งตัวเลยอะฮะนะครับแล้วกว่าที่จะออกจากโรงพยาบาลเนี่ยก็ต้องใช้เวลาดูแลเยอะมากต้องดูแลในตู้อบต้องฟักในห้องที่มีเหมือนไฟให้ความร้อนแล้วก็ชงนมป้อนน้องทุกสองชั่วโมงคือเราทำทุกอย่างเป็นเหมือนเราเป็นพ่อคนเป็นแม่คนที่ต้องดูแลเขาเพราะเขาไม่มีแม่ คือแม่เขาก็ยังอยู่ในห้องฉุกเฉินตอนนั้นคุณหมอก็บอกว่าเอ้ยทำใจนะเพราะว่าน้องเนี่ยอาจจะไม่รอดก็ อยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้นะครับแข็งแรงสมบูรณ์ดีครับ จริงๆอ่ะพี่อ่ะคือพี่ไม่ได้มองนะว่าใครอ่ะเป็นหมาเป็นแมวอะไรเงี้ยตอนนั้นพี่พาน้องๆอ่ะไปทำงานแล้วก็ไปเที่ยวที่เชียงใหม่แล้วก็ไปเจอฟาร์มแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆอ่ะเราสามารถเลี้ยงน้องแมวกับน้องหมาอยู่ด้วยกันได้นะ เราก็ว่าเอ้ยจริงเหรอแล้วณวันที่พี่ไปรับแบรี่ที่ฟาร์มอะครับพี่ก็พาพี่บารอนน่ะไปเลือกน้องด้วยไปเจอน้องด้วยแล้วเขาก็ เอ้ยเขาก็เข้ากันได้อ่ะ คือภาพจำเราก็จะรู้สึกว่าหมากับแมวอยู่ด้วยกันไม่ได้นึกออกใช่ไหมถึงเวลาอยู่ด้วยกันอ่ะเขาก็อยู่ด้วยกันได้เป็นพี่เป็นน้องกันเลยไม่มีความเป็นสายพันธุ์ว่าเธอเป็นแมวเธอเป็นหมาอะไรเงี้ยครับวีรกรรมหมอวีรกรรมน่าจะเป็นความแสบของเจ้าแบรี่นะครับซึ่งเขาอ่ะจะไม่รู้ตัวว่าเขาเป็นหมาคือเขาโตมาเขาจำความได้ปุ๊บเขาอยู่แต่กับพี่ๆที่เป็นแมว เขาก็จะทำนิสัยแบบแมวอย่างเช่นเหลาคอนโดแบบเหลาเล็บเป็นแมวอย่างนี้เลียขนแบบแป๊บๆอย่างเงี้ยเป็นแมว ประทับใจเหรอมีเอาเป็นวีรกรรมหน่ายใจได้ป่ะเออคือแบรี่อ่ะคือเขาก็จะมีปัญหาช่วงเด็กเด็กสักประมาณเดือนที่แล้วอ่ะเขาจะชอบไปขโมยอุจจาระของพี่เขากินซึ่งพี่ไปคุยกับหมอหมอก็บอกว่านิสัยหมาเขาจะเขาจะกินอุนจิเราก็ว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้ไหมเพราะว่าเราเลี้ยงอ่ะเด็กๆอ่ะเราอุ้มเขาเขาเลียปากเราเงี้ยเออ ก็ มันเป็นวีรกรรมที่ไม่น่าจดจำ <laughs> คือน้องๆบ้านพี่เนี่ยจะเป็นเด็กที่ชอบเที่ยวเที่ยวได้ไปเที่ยวไหนได้เจอคนแปลกหน้าให้อุ้มนะครับอาจจะผิดนิสัยของของน้องแมวหน่อยอะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะพี่ว่านะอยู่ที่การฝึกนะครับทุกคนที่เป็นทาสแมวเนี่ยอาจจะเริ่มจากการเอาน้องไปเที่ยวอะไรเงี้ยน้องเขาจะมีการปรับตัวนะครับอันนี้อันนี้เสริมเนาะคือพาเที่ยวได้ฝึกเที่ยวได้แต่จะต้องใช้สายจูงนะครับทั้งน้องหมาน้องแมวนะครับต่อให้พี่บารอนอย่างบูรินเงี้ยพี่พาเที่ยวบ่อยแต่พี่ก็จะใส่สายจูงตลอดเพราะว่าน้องเนี่ยเวลาปุ๊บปั๊บได้ยินเสียงอะไรตกใจเนี่ยเราจะได้โปรเทคป้องกันเขาได้ป้องกันไม่ให้ลูกเราไปทำร้ายคนอื่น <laughs> ไม่ใช่คนอื่นมาทำร้ายลูกเรา ดูแลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพี่เองเนี่ยเป็นทาสแมวมาก่อนเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีการ ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการดูแลน้องหมานะครับจริงๆอะน้องหมาน้องแมวเขาก็จะมีไลฟ์สไตล์ที่อาจจะไม่แตกต่างกันมากนักเพียงแต่ว่าจะต้องดูแลในส่วนเรื่องอาหารที่ต้องกินแตกต่างกันเรื่องระบบการขับถ่ายอะไรเงี้ยครับแต่ส่วนเรื่องความสะอาดเรื่องการหวีขนอะไรเงี้ยโดยรวมพี่ว่ามันเหมือนกันถ้าเปรียบอะพี่เปรียบเป็นลูกใช่ไหมเปรียบเป็นคนในครอบครัวเลยอะคือพี่อะมองข้ามเลยนะว่าเขาไม่ใช่แมวเขาไม่ใช่ ไม่ใช่แมวไม่ใช่หมาคือเขาเป็นคนในครอบครัวเราคือทุก moment ทุกความทุกความสุขของพี่อ่ะจะต้องมีพวกเขาอยู่กับพี่ตลอดไปไหนไปกันทำอะไรทำด้วยกันอะไรเงี้ยครับมีการแชร์ moment ตลอด ก็อยากจะขอบคุณนะครับแฟนๆทุกคนที่เอ็นดูเด็กๆทุกตัวเลยนะครับไม่ว่าจะบารอนบูลินเบลล่าแบรี่นะทุกคนให้ความรักความแบบว่าเอ็นดูเด็กๆกันหมดเลยสามารถเข้ามาติดตามความน่ารักที่ Facebook นะครับเจ้าบารอลนะครับแล้วก็ Instagram เจ้าบารอลเหมือนกัน YouTube เจ้าบารอลนะครับ TikTok ก็มีเจ้าบารอล <laughs> ทุกอย่างเจ้าบารอลหมดเลย Twitter ก็มีครับผม